Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะฮะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาอัปเดตเป้าหมายส่วนบุคคลที่ผมเรียกกันว่า Personal OKR นะครับ OKR ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result นะครับ ซึ่งทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็อัปเดตกันทุกสัปดาห์ เป้าหมายก็คือไม่ได้แค่อยากให้ท่านรู้ว่าผมทำอะไรไปบ้างนะ ผมอยากกระตุ้นให้ท่านลองทำตามแบบนี้บ้าง แล้วท่านจะเห็นว่ามันจะมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ บางอันก็ไปได้ตามแผนนะครับ บางอันก็ช้า บางอันก็เร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อัปเดตเลยเนี่ย เราลืมนะครับ เราลืมเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้ว part ที่2จะเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มีข้อคิดดีๆ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมาชวนคุยชวนเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ Objective ที่ 1 ของผมคือเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 คืออ่านหนังสือให้จบ 30 เล่ม 30 เล่มในไตรมาสนี้นะครับ รวมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ตอนนี้อ่านไปได้อีก 2 เล่มในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สะสมมาแล้ว 28 เล่ม เพราะนั้นเหลือประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่เหลือเนี่ย 2 เล่มไม่น่ายาก น่าจะสบายๆนะครับ Key Result 1.2 อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบ 13 เล่ม อันนี้คือนับไม่ได้นับแยกมานะ ก็คือรวมในข้อ 1 แหละ แต่อยากจะได้ภาษาอังกฤษสัก 13 เล่มก็สัปดาห์ละเล่มอ่ะ ยังอยู่ที่ 9 เล่มอยู่นะครับล้าหลังไปนิดนึงละ ช่วงนี้ยอมรับว่าอ่านหนังสือภาษาอังกฤษน้อยหน่อย ก็ไม่ได้ถึงกับไม่อ่านเลยนะครับ มีอ่านประมาณวันละ 5 หน้า 10 หน้าอะไรเงี้ย โดยประมาณนะครับ น้อยหน่อยแต่ว่าก็ก้าวหน้าไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะจบได้ 13 เล่มตามเป้าไหมนะครับ Key Result 1.3 ส่งบทความไปวิจัยไปวารสาร1บทความ ผมยังไม่ได้ส่งอันใหม่นะ แต่ว่ามีข่าวดีคืออันที่ส่งไปเนี่ยได้รับการตีพิมพ์ ในวารสารต่างประเทศแล้วนะครับ เหลือ Final Proof ธรรมดา ก็คิดว่าไม่น่านาน เดี๋ยววันนี้ว่าจะทำ Final Proof ส่วนบทความใหม่เนี่ยก็พูดอยู่ทุกๆสัปดาห์นี่ก็เป็นการตระหนักรู้เหมือนกันว่าเราต้องเริ่มเขียนแล้ว จริงๆผมเริ่มสะสมเอาข้อความมาประติดประต่อกันบ้างแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เริ่มเลยนะครับ คุยกับอาจารย์ที่ จะชวนมาเป็น co-author แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวคงได้วันอังคารหน้าน่าจะได้พูดคุยกันต่อ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result 2.1 ออกหนังสือให้ได้ 1 เล่ม ก็ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่ week ที่ 7 ของไตรมาสนี้บอกอาจารย์นพดลจำได้ยังไง ผมใช้ OKR Diary นะ มันจดไว้ <laughs> มันจำได้ ก็แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ เป็นหนังสือเล่มล่าสุดที่ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรลุเป้าหมายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อาจจะมีเซอร์ไพรส์ออกได้อีกเล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูถ้าได้ยังไงจะรีบมาบอกนะครับ เพราะว่าเขียนหนังสือไว้อีกเล่มหนึ่งอันนี้ออกเอง แล้วด้วยความตั้งใจนะหนังสือเล่มนี้จะไม่ได้วางจำหน่ายทั่วไปในร้าน C1 ร้านในอินด้วย อยากจะขายผ่านเพจเท่านั้นพิมพ์ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะเล่าเรื่องหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะ Key Result 2.2 คือมีคนฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา จากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำได้ 13,731 เนี่ยกลายเป็น 15,656 ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำขอบคุณเนาะแค่นี้ก็ดีมากแล้วอะ่ะเหมือนตามชื่อหนังสือเลย <laughs> คือจะเยอะจะน้อยไม่ใช่ประเด็น แล้วผมก็เคยเล่าว่าผม track ตัวเลขนี้จริงๆ ผมอยากจะ track แค่ว่ามันมีคนเอาสิ่งที่ผมพูดไปใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนแต่ track อันนั้นยากหน่อย ก็เลย track ว่าจำนวนคนฟังแล้วกันนะพอ track จำนวนคนฟังก็ assume ว่าถ้าฟังกันเยอะก็น่าจะมีคนเอาไปใช้ประโยชน์เยอะนั่นแหละนะครับ เป้าหมายผมคือการทำแล้วมันทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นด้วยนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นเป้าหมายหลักมากกว่าจำนวนคนติดตามเฉยๆนะ Key Result 2.3 มีองค์กรเข้าร่วม OKR Consulting Project 6 องค์กร สัปดาห์ที่ผ่านมาได้คุยกันรวมๆแล้วน่าจะประมาณสัก 4-5 องค์กรแล้ว แต่ผมเรียนแบบนี้ก่อนว่าที่คุยก็ไม่ได้แปลว่าทุกองค์กรจะฟิตกับโครงการนี้ เพราะนั้นเนี่ยบางองค์กรคุยแล้วอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้ ก็อยู่ในช่วงที่เขากำลังกลับไปตัดสินใจกันอยู่นะครับ ยังมีอีก 2-3 องค์กรที่กำลังยังไม่ได้คุยนะครับ เดี๋ยวคงได้มีโอกาสได้คุยกันสัปดาห์หน้า ก็ถ้าใครยังสนใจยังสมัครมาได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่มีองค์กรไหน register แบบลงทะเบียนมาชัดเจนว่าจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ Objective ชุดที่ 3 นะครับ เป็นสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งให้ได้สะสม 300 กิโลเมตร ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาวิ่งไปอีก 10 กว่ากิโลนะ 15 โลได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 117.2 กิโลเมตรนะครับล้าหลังแน่นอนล้าหลังแน่นอน เพราะว่าจริงๆ หมดเดือนที่ 2 น่าจะ 200 up แล้ว แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังคงวิ่งอย่างต่อเนื่องนะ Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัม ยังเกาะอยู่ที่ 81.7 เพิ่มขึ้นนะครับ2 week ที่ผ่านมา 81.5 ก็ 81.7 ก็ผมไม่โทษอะไรเลยนอกจากเรื่องการนอน ผมว่ากินก็เท่าเดิม แล้วก็ยัง IF เหมือนเดิม ตอนเย็นก็ไม่ได้กิน มีหลุดไปบางวัน มีหลุดไปบางวันก็อาจจะเป็นสาเหตุด้วยนะ ออกกำลังกายเผลอๆจะมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเรื่องนอนแหละ เดี๋ยวนี้นอนดึก5ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ Key Result 3.3 มีเวลาอยู่กับครอบครัว 25 วัน สัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถ keep ได้อีก 2 วันนะครับ ก็เป็น 21 วันแล้ว ก็ challenge นิดนึงนะครับเหลืออีก 4 วันก็อีก 2 สัปดาห์ ดูตารางแล้วเหนื่อยเหนื่อยพอควรเหมือนกัน เพราะว่าทำงานเยอะนะครับทำงานอย่างสัปดาห์หน้าต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะเพราะว่าเป็นงานที่ run simulation game ของมหาลัยธรรมศาสตร์ อีกสัปดาห์หนึ่งก็ต้องไปต่างจังหวัดอีกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นงานที่ไป งานออกค่ายของปริญญาตรีนะครับของธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันมัน ก็จะไม่สามารถสะสมได้นะ ก็อันนี้เป็นการอัปเดต Personal OKR ส่วนบุคคลที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วอยากให้ท่านลองทดลองทำดู ถ้าท่านไม่ชอบ OKR ท่านก็ตั้งเป้าธรรมดานี่แหละ แล้วท่านก็อัปเดตทุกสัปดาห์ แล้วท่านไม่ต้องมาอัปเดตผ่านอะไรนะ ผ่านพอดแคสต์ก็ได้นะครับท่านอัปเดตส่วนบุคคลของท่านก็ได้นะครับ แต่ว่าการอัปเดตเนี่ยจะทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้นะ โอเค จาก part ที่ 1 จบไปแล้วเนี่ยเช้านี้มา part ที่ 2 คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ แล้วก็บทเรียนที่เกิดขึ้นนะ สัปดาห์นี้ต้องเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่เป็นที่น่าจดจำสำหรับชีวิตผมอันหนึ่งนะ เพราะว่าผมได้รับตำแหน่ง ต้องเรียกว่าอะไรดีตำแหน่งหรือรางวัลแล้วกันนะ ที่เราเรียกว่าคนดีศรีสวนนะครับ ก็เป็นรางวัลที่สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยมอบให้กับศิษย์เก่า ที่จะเรียกว่า ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติอะไรประมาณนั้นนะ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งรางวัลนี้เพื่อนๆเป็นคนโหวตให้นะทุกๆ ปีเนี่ยเพื่อนๆในรุ่นนะครับก็จะโหวตว่าปีนี้เนี่ยใครน่าจะได้รับรางวัลนี้ ก็ปี 2566 เนี่ยเพื่อนๆก็กรุณาให้เกียรตินะครับ เพื่อนๆทั้งรุ่นนะฮะก็ majority ก็คือที่โหวตให้ผมก็มาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งก็ได้รับตำแหน่งคนดีศรีสวน อย่างแรกก็ภูมิใจนะครับ ก็เลยตกผลึกนิดนึงนะคือจริงๆมีอยู่ 2 ประเด็นในตำแหน่งนี้นะครับ ประเด็นแรกเนี่ยคือความเป็นเพื่อนนั่นแหละนะเพราะว่า จริงๆเราเจอกันตั้งแต่เราเรียนมัธยมด้วยกัน ผมเรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยตั้งแต่ม.1 จนถึงม.5 นะตอนนั้นสอบเทียบนะครับหลังจาก จบม.5 ก็สอบเทียบแล้วก็ไปเข้าเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงเวลาดีๆ ช่วงหนึ่งของชีวิตก็คือช่วงเวลาที่ได้อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบนะถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีการพูดคุยกันผ่านไลน์เป็นหลัก ปีนึงอาจจะเจอเพื่อนสวนกุหลาบสัก ครั้งหรือ 2 ครั้งผ่านการนัดเตะฟุตบอลกัน ก็เป็นก๊วนฟุตบอลนะฮะเป็นก๊วนที่เราเตะบอลกัน แล้วก็พอเตะบอลกันก็จะมี มีการนัดทานข้าวเย็นนะหลังจากเตะบอลกัน แล้วก็จะมีเพื่อนที่ไม่ได้เตะบอลมาแจมนะครับมาพูดคุยมาเจอหน้ากัน ก็เป็นเวลาดีๆ แต่ว่า ช่วงโควิดเนี่ยผม skip ไป 2 ครั้งนะเสียดายเหมือนกัน ครั้งแรกเนี่ยผม skip ไปด้วยความกลัวโควิดนั่นแหละ เพราะว่าก็ยังคือคุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะก็ยังไม่กล้าที่จะไปเจอใครช่วงนั้นโควิดมันก็น่ากลัวอยู่นะครับกับครั้งที่ 2 นี่ตกลงว่าจะไปแล้วนะ ตัวเองไปติดโควิดเองพอดีเป๊ะเลย วันจะเตะบอลเนี่ยติดโควิดพอดีเป๊ะเลย ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ แต่ก็กลับมานะกลับมาที่รางวัลนี้มันทำให้เห็น ถึง อดีตนะครับ มันทำให้เราคิดถึงอดีตตั้งแต่เราเรียนอยู่ด้วยกันเตะบอลด้วยกันนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันก็ความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่นะครับ มีการพูดคุยกันนะครับ กับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมได้กลับไปที่โรงเรียนต้องขอยอมรับนะว่าพอโตๆขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ กลับไปที่โรงเรียนบ่อยมากนักนะครับ แต่ก็กลับไปเนี่ย มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ มีตึกใหม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่า ความรู้สึกมัน นึกถึงความหลังได้อะ ทุกมุมที่เราเดินอย่างคราวที่แล้วเนี่ยที่วันที่สัปดาห์ที่ผมไปรับรางวัลเนี่ย ก็ผมก็ไปถึงโรงเรียนตอนเย็นพอรับรางวัลแล้วประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรเงี้ยนะผมก็ไปถึงโรงเรียนตอนเย็นเนี่ย ก็เห็นตึกโรงเรียนเห็นสนามฟุตบอล แล้วมันก็มีความ good memory เนาะความทรงจำที่ดีขึ้นมานะครับ ผมดีใจที่ผมได้เจอคุณครูนะครับที่เคยสอนผมตั้งแต่ม.1 จนถึงม.5 เนี่ยก็บางท่านนะไม่ได้เจอทุกท่านหรอกนะครับ แต่ก็ยังจำได้ได้ถ่ายรูปกับคุณครูด้วย ก็เป็นความทรงจำที่ดีครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่จะไปเรียกว่าคุณครูจะจำได้ทั้งหมดหรอก แต่จริงๆแล้วผมจำคุณครูก็ผมก็สารภาพผมก็ไม่ได้จำได้ทุกท่านนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะจำได้นะครับ ก็ดีใจแล้วก็ผมคิดว่ามันก็เป็น moment ดีๆเนาะคนที่กำลังเรียนอยู่แล้วฟังผมเนี่ยผมคิดว่าก็เก็บเกี่ยว moment แบบนั้นไว้นะพอโตขึ้นแล้วคุณก็จะย้อนมองย้อนกลับมา แล้วคุณก็จะคิดถึงความหลังแบบนั้นนะครับ ได้เจอเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่ก็กรุณามาแสดงความยินดีนะในฐานะที่ผมได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็มา get together มาเจอกัน นั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี moment ในเรื่องของความเป็นเพื่อน ในเรื่องของ โรงเรียนมัธยมนะเก่าๆที่เราเคยเรียนนะครับ อย่างผมก็เรียนอยู่ที่สวนกุหลาบนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกเหมือนกันนะครับ คือหนังสือเล่มล่าสุดเนี่ยผมมีข้อสังเกตอันนึง หนังสือชื่อว่า แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ ก็ถึงมือกับทุกท่านแล้วนะครับ คือตั้งแต่ผมเขียนหนังสือมาบอกแบบนี้แล้วกันนะ ตั้งแต่ผมเขียนหนังสือมาเนี่ย ส่วนใหญ่หนังสือผมจะออกมาแนววิชาการ ซะมาก หนังสือการวัดผลหนังสือ OKR Personal OKR ตั้งเป้าหมาย อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่ง Pocket Book ก็ยังเป็น Pocket Book ที่เอียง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 ไปแนวแนววิชาการซะเยอะหนังสือยัง The Lost Skill หรือว่า Future Mindset ที่ออกกับสำนักพิมพ์วีเลิร์นเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบพูดถึงการเรียนการทำงานการอะไรแบบนั้นซะมากนะ แต่ว่าเล่มนี้แค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ยมันเป็นหนังสือที่ผมเริ่มเขียนเกี่ยวข้องกับชีวิตมากขึ้น จะเป็นเรื่องของการสร้างความสุข จะเป็นเรื่องของการลุกขึ้นมาหลังจากเจออุปสรรคหรืออะไรแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปหรือประหลาดใจไปคือปกติเวลาผมเขียนหนังสือเนี่ยนะก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยให้เกียรติในการรีวิวหนังสือ แต่รอบนี้มีคนรีวิวเรื่องนี้เยอะเยอะเยอะทีเดียว มันอาจจะเป็น ชื่อไม่ใช่ชื่อหนังสืออย่างเดียวนะมันอาจจะเป็นเนื้อหาของหนังสือเนี่ยที่มันวงมันกว้างอ่ะ คือหนังสืออย่างประมาณ OKR เนี่ยคนบางคนก็เขาก็ไม่ได้สนใจอ่านไงเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยได้อยากจะมารีวิวสักเท่าไหร่ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ถูกแพร่กระจายถูกมีคนอ่านหลากหลายอะ่ะแล้วก็มีคนมารีวิวผ่าน TikTok ก็กัลยาณมิตรหลาย ๆ ท่านก็กรุณาส่งมาทาง inbox ให้ผมรู้ว่ามีคนรีวิวใน TikTok นะ มีคนรีวิวที่นั่นที่นี่นะ มีเพจหนังสือหลาย ๆ เพจเนี่ยกรุณารีวิว แล้วก็ กัลยาณมิตรเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยก็แชร์กันอยู่ใน Facebook ซึ่งผมก็เห็นแล้วก็ขอบคุณ ถ้าผมพลาดท่านใดไปต้องขออภัยนะครับ คือบางทีบางท่านท่านก็อาจจะไม่ได้แท็กผมมานะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้เห็นนะ บางท่านแท็ก เพจผมไม่รู้เป็นอะไรนะไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แท็กเพจเนี่ยเวลาผมกดเข้าไปดูมันกดไม่เห็นไม่รู้ว่า Facebook มัน error หรืออะไรไม่รู้แต่บางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ไม่เห็นต้องถ้าผมหลุดไปเดี๋ยวท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นอาจารย์ไม่ขอบคุณหมดเลยทำไมผมเขียนถึงอาจารย์อาจารย์ ignore ผมอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่เห็นนะครับถ้าเห็นไม่ ignore แล้วครับ ต้องขอบคุณนะ สิ่งที่ประทับใจผมในสัปดาห์ที่ผ่านมามากๆเลย คือมีคน inbox มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ บอกว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกมีความสุข อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกดีต่อใจ อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกว่ามันช่วยทำให้เขาแบบมีพลังมีแรงที่จะเดินหน้าต่อไป บางคนบอกว่ากำลังแย่เลย แต่ว่าพอเจอหนังสือเล่มนี้แล้วแบบจิตใจมันแบบเบาขึ้นมันสบายขึ้น อันนี้คือมุมดีๆ แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ สำหรับนักเขียนนะผมพูดแบบนี้แล้วกันนะ ผมว่ามันยิ่งใหญ่กว่าเรื่องของ ranking หรือยอดขายหรืออะไรแบบนั้นอีกนะ ผมไม่ได้โลกสวยนะ ผมอยากให้หนังสือมันติด top rank อยู่แล้ว มันเป็น OKR รายปีผมด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเขียนเนี่ย มันน่าจะช่วยเหลือคนได้เยอะ ถ้าเกิดมันเป็น best seller มันก็น่าจะไปถึงมือคนอื่นๆเยอะ ซึ่งมันก็น่าจะดี อันนั้นเป็นความเชื่อของผม แต่ว่าความสุขเนี่ย ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ติด top 10 อะไรเงี้ยมีความสุขอยู่แล้ว แต่ความสุขที่มันดูมากกว่าคือ inbox แบบนี้ครับ ข้อความแบบนี้ที่กรุณาส่งมาว่าโอ้โหมันช่วยผมได้เยอะ มันช่วยหนูได้เยอะอะไรเงี้ยนะครับ อีกมุมนึงนะครับ วันก่อนเนี่ยก็มีกัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะฮะขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าถ้าท่านฟังพอดแคสต์ผมท่านรู้นะ ผมว่าท่านเขียนรีวิวในมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งผมชอบมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมบางทีผมก็มองข้ามไม่ทันคิด คือในมุมบวกอ่ะแน่นอนทุกคนพูดอยู่แล้วว่า คำว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ย มันฟังแล้ว มันทำให้จิตใจมันแบบดีขึ้นมาว่าเอาล่ะแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีคนกลุ่มนึงอ่ะที่อาจจะเป็นคนที่แบบ จะเรียกว่า ไม่ค่อย happy กับสังคม หรือว่าไม่ค่อย happy กับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งอยู่แล้วนะแล้วพอมีคนคนหนึ่งมาบอกว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ยเขาอาจจะตีความไปอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้ผมเข้าใจได้เลยนะ เขาจะตีความไปอีกแบบหนึ่งในลักษณะที่ว่า จะดีตรงไหนอ่ะก็มันไม่ดีมันก็ต้องไม่ดีสิมันจะโลกสวยทำไมอ่ะแค่นี้ก็ดีมากแล้วเงี้ยอย่างสมมุติผมยกตัวอย่างตอนนี้ฝุ่น 2.5 มา PM 2.5 มาแล้วบอกว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วมันดีเหรอเนี่ยมันเห็นอยู่เนี่ยมันแย่นะมันจะมาดีมากแล้วได้ยังไงใช่ไหม เขาก็อาจจะมีเบะปากมองบน อาจจะรู้สึกแบบหนังสือนี้มันไม่ได้เรื่องนะคือมาหลอกให้คน หลอกตัวเองอะไรเงี้ย ผมเข้าใจแล้วผมเชื่อว่า คือเข้าใจได้เอางี้แล้วกันเข้าใจได้กับคนที่เขาอาจจะคิดในอีกมุมหนึ่งเข้าใจได้ พอยของผมคือว่าจริงๆเจตนารมณ์ของคำว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้อง ยินยอมหรือว่ายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราต้องไปหลอกตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดี มุมผมไม่ได้มุมแบบนั้นนะ มุมผมคือจริงๆอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ดีก็คือไม่ดี เราไม่จำเป็นต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราต้องทำให้มันดีขึ้นกว่านั้นเท่านั้นเองผมเห็นด้วย 100% ในมุมนี้เพียงแต่ว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นน้ำมันที่เติมให้กับชีวิตเราเท่านั้นเอง คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันแย่โลกนี้มันแย่โลกนี้มันแบบมันไม่ได้เรื่องมันไม่มีอะไรดีเหลืออยู่เลยเนี่ยผมคิดว่าเราน้ำมันหมด พลังชีวิตเราจะหมด ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะสู้อะไรไม่ได้หรอกเราแม้กระทั่งลุกออกมาจากเตียงเราก็ยังไม่อยากลุกเลยเพราะว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมดแล้วอะคือมันแบบมันแย่มันไม่มีมุมดีเหลืออยู่เลยอะ point ของผมนะคำว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ยคือ point ที่ผมอยากจะเติมพลังลงไป แล้วลุยต่อ PM 2.5 มันแย่มากถูกต้องมันแย่มากครับ แต่ว่าถ้าเราคิดว่ามันแย่มากจนเราไม่มีหวังแย่มากเรามีแต่ความโกรธเกลียด 100% เนี่ยผมคิดว่าเราจะเดินไปข้างหน้าได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองกลับมามองในมุมของแค่นี้ก็ดีมากแล้วในมุมอื่นๆเช่น ผมยกตัวอย่างนะ เช่นอากาศมันก็แย่แต่มันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดบางประเทศ ซึ่งตอนนี้เขาบอกประเทศไทยอันดับ 2 ของโลกนะน่ากลัวมากนะหรือว่าเรายังมีชีวิตความเป็นอยู่ด้านอื่นๆเนี่ยดีดีดีระดับหนึ่ง น้ำพอได้เนาะ ชีวิตความเป็นอยู่ทั่วๆไปพอไหวนะครับพอไหว แต่ไม่ได้บอกว่าให้เราหลอกตัวเองว่า PM โอแค่นี้ก็โอเคแล้วสูดสูดกันเข้าไปเถอะไม่ใช่ คราวนี้พอเรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ย ในมุมอื่นๆ มันก็มีมุมดีมั่งแหละ เรายังมีความแข็งแรงอยู่ระดับหนึ่งเรายังมีคุณพ่อคุณแม่ เรายังมีครอบครัว เรายังมีอะไรหลาย ๆ อย่าง เรายังเรียนจบการศึกษา เรายังจุดๆๆที่เราเติมลงไปได้เนี่ย คราวนี้เราจะมีพลัง พอมีพลังเราจะไปลุยกับปัญหา PM ได้ดีขึ้น หรือว่าเราจะไปลุยกับปัญหาชีวิตอื่น ๆ ได้ดีขึ้น มุมผมเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็ หนังสือทุกเล่มครับผมเข้าใจเลยครับว่าคนอาจจะมองกันต่างมุมก็เป็นไปได้ แต่ขอบคุณนะครับคือที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้defend ว่าหนังสือตัวเองดี หรือว่าไม่ได้บอกว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ถูกต้องใครเห็นแย้งไม่เห็นด้วยไม่ใช่เลยฮะผมเห็นด้วย 100%แล้วก็เข้าใจความรู้สึกนั้นนะครับเข้าใจความรู้สึกนั้น เพียงแต่ว่าอยากจะมาเล่ามุมมองของผมเองว่ามุมมองผมเป็นแบบนี้ ซึ่ง เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดใครใช้แล้วรู้สึกว่ามันอีอะ ไม่มันไม่ดีผมไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้เลยครับมุมมองนี้ก็มองข้ามไปครับ เราเลือกอันที่มันดีสำหรับเรา จะดีที่สุดครับ หนังสือที่ผมเขียนในทุกบทเนี่ยท่านไม่ต้องเห็นด้วยกับผมทุกบทก็ได้นะบางบทท่านไม่เห็นด้วย ท่านไม่อยากทำ ก็ข้ามมันไปเท่านั้นเองนะ ก็ในมุมนั้นแต่ว่าต้องสุดท้ายต้องขอขอบคุณเนาะทุกคนเลยนะที่ได้มีโอกาสอ่าน แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็มีโอกาสได้ให้ feedback มาใน inbox ส่วนใหญ่เอาเป็นว่า 100%ดีกว่า ไม่เรียกส่วนใหญ่100%เลยครับที่บอกว่า 100%ไม่ได้หมายว่าคนอ่าน 100%นะคนที่เขียน inbox มาหาผม 100%เนี่ยคือชื่นชอบแล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ หนังสือประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกัน หนังสือเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ในร้านหนังสือทั่วไปนะครับทั่วไปเลยนะฮะ งานสัปดาห์หนังสือผมไปเซ็น เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดอีกทีนะครับเขามีแจกลายเซ็นวันที่ 2 เมษายนช่วงบ่ายนะครับที่บูธสำนักพิมพ์ดอทก็ไปเจอกันตรงนั้นก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับ Sunday Reflection สัปดาห์นี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.